สวัสดีค่ะ พบกับอูมใน Oomnaree Channel ค่ะ วันนี้นะคะอูมมี trick ในการปรับรูปที่เราถ่ายออกมาแล้วมืดเนี่ยให้สว่างขึ้นด้วยแอปในโทรศัพท์มือถือง่ายๆ จะมีวิธีการยังไงไปติดตามได้เลยค่ะ
เปิดแอป Lightroom ขึ้นมานะคะ เลือกรูป แล้วเปิดไปที่ฟังก์ชัน Light นะคะ อุ้มจะลองปรับ Exposure ก่อนนะคะ ให้ความสว่างโดยรวมของรูปเนี่ยสว่างขึ้นนิดหนึ่ง แล้วค่อยมาปรับ Shadow นะคะ เพิ่มความสว่างในส่วนที่มืดของภาพ เสร็จแล้วเนี่ยตรงยอดของต้นไม้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะรายละเอียดหายไปนะคะ ด้วยความที่สว่างเกินไป อุ้มขอลดไฮไลท์ลงนิดนึงนะคะ ไม่นิดละค่ะ คงต้องลดเยอะเลยค่ะรูปนี้ ดูตามความเหมาะสมของภาพนะคะ คราวนี้อุ้มขอปรับ exposure เพิ่มอีกนิดนึงนะคะ โดยรวมแล้วดูดีแล้วนะคะ เพิ่ม contrast อีกนิดนึงนะคะ เพื่อให้ภาพมีความต่างของแสงและสีนิดนึงค่ะ Shadow เพิ่มอีกนิดนึงนะคะ คือเราลองปรับขึ้นลงได้นะคะ ตามภาพของเรา คราวนี้อุ้มอยากให้ยอดของต้นไม้ที่เป็นดอก แล้วก็ใบไม้ที่มีสีนะคะ มีสีสันนิดนึง อุ้มขอเพิ่ม saturation ขึ้นนะคะ เอาละค่ะ ยอดต้นไม้ดูดีขึ้นเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เซฟได้เลย
เป็นยังไงกันบ้างคะ ปรับไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ใครไปลองใช้แล้วเป็นยังไง คอมเมนต์บอกกันบ้างนะคะ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ แล้วอยากให้อุ้มทำอีก ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตาม หรืออยากให้อุ้มทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ สำหรับคลิปนี้อุ้มขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย